วันนี้อาจารย์พาทุกท่านนะคะ มาแกะกล่อง ไพ่ที่มีชื่อชุดว่า The Fablemaker's Animated Tarot Deck นะคะ ไพ่ชุดนี้จะมี ความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้อง ขอบคุณนะคะ คนที่เป็นคนเขาเรียกว่าเป็น คนวาดนะคะ ก็ชื่อ กามินะคะ ขออภัยถ้าอ่านผิดนะคะ กับ คนที่เขียนหนังสือนะคะ ซึ่งในเล่มเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าเป็นคำอธิบายไพ่อะค่ะ Misty Burn นะคะ แล้วก็นี่คือด้านหลังนะคะ ไพ่ชุดนี้จะมีความสำคัญอย่างไร นะคะ หน้าตาจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยค่ะ ในกล่องนะคะก็จะมี เรียกว่าเป็นสมุดคู่มือนะคะ อ่าน ก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นไพ่ทาโร่นะคะ ที่มีทั้งหมด 78 ใบนะคะ ก็จะเป็น major 26 แล้วก็เป็น minor อีกส่วนที่เหลือนะคะ มาดูหน้าตากันเลยดีกว่านะคะว่า ไพ่ชุดนี้มีความพิเศษยังไงนะคะ ที่ ทุกท่านจะต้อง มา รีวิวนะคะ อันนี้นะคะเขาก็จะบอกว่า tips for using นะคะ ก็คือจะต้องก่อนอื่นที่จะต้องใช้งานไพ่นะคะ จะต้องแกะฟิล์มที่ติดเนี้ยอยู่ออกก่อนนะคะ ดึงออกนะคะ แล้วก็ ทุกท่านจะเห็นว่ากล้องจับเห็นไหมคะว่า ไพ่เนี่ย animated ก็คือเขาจะดูเหมือนมีชีวิตจริงๆอะค่ะ อันนี้เป็นไพ่เบอร์0นะคะ หรือไพ่ The Fool ที่ทุกท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะ แต่เมื่อ ผู้เขียนนะคะ หรือ art คนที่วาดนะคะนำ เขาเรียกว่าเป็น 5 มิตินะมาใส่นะคะ ก็ทำให้ไพ่เนี่ยดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดู Magician นะคะ ถ้ายังไม่ลอกพลาสติกออกนะคะ ก็จะยังไม่มีอะไรใช่ไหม แต่ว่า ถ้าลอกพลาสติกออกแล้วนะคะ ก็จะเห็นถึงความ ชัดเจนของ ความเคลื่อนไหว ในไพ่นะคะ Magician ชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นรูป อย่างนี้เนาะ เป็นรูปคนนะคะ ซึ่งหน้าตา ก็แปลกประหลาดตามผู้วาดนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีดาบ มีไม้นะคะ มีเหรียญ แล้วก็มีถ้วยนะคะ ก็เป็น ไพ่เบอร์1นะคะ ของชุด Fable Makers นะคะ ถัดมานะคะ High Priestess นะคะ พอลอกออกมาปั๊บเนี่ย ก็จะดูเป็น ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของราชินีนะคะ ก็จะมีความเคลื่อนไหว ถัดมานะคะ Empress นะคะ เบอร์ 3 Empress ก็จะดู เป็นผู้หญิงนะคะที่ เป็นราชินีนะคะ สวยงาม นั่งอยู่ริมแม่น้ำนะคะ แล้วก็ยังมีต้นใบไม้นะคะ ที่ร่วงลงมานี่ก็เหมือนกับ หล่นมาจริงๆนะคะ ต่อมา ไพ่เบอร์ 4 นะคะ Emperor ก็จะเป็นพระราชานะคะที่ถือลูกแก้วนะคะ แล้วก็ถือไม้ที่เป็น เรียกว่าเป็น เหมือนคล้ายๆกับกุญแจเนาะเป็นไม้กุญแจ อันนี้เป็นไพ่เบอร์ 5 นะคะ Hierophant ก็คือหรือไพ่พระที่ภาษาไทยเรียกกันนะคะ พอถอดพลาสติกออกแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามีความ ระยิบระยับนะคะของงาน สวยงามเนาะ ถัดมานะคะ Lover เป็นไพ่เบอร์ 6 นะคะ ในทุกๆสำรับ Lover ก็น่ารักอีกแบบนะคะ เป็นต้นไม้ เป็นใบไม้เลื้อยนะคะ ที่เคลื่อนไหวดูมีชีวิตนะคะ ถัดมาเป็น Chariot นะคะ ก็โหสฟิงค์เนี่ยเหมือนเขาเดินได้จริงๆเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ตรงที่เขาเรียกว่าชุดอัศวินนะคะ ก็มีเรียกว่าประกาย เรียกว่าเหมือนกับว่า ถูกลมพัดนะคะ ถัดมานะคะ Strength นะคะ ก็เป็นไพ่เบอร์ 8 ในทุกๆสำรับ เบอร์ 8 อันนี้ ความพิเศษ ยังไงเปิดไม่ออก ทำไงดีเนี่ย แกะไม่ออก ไพ่เบอร์8นะคะ แกะออกมาแล้วอ๋อก็จะเป็นเหมือนกับมือของเราที่ลูบหัว สิงโตนะคะ แล้วก็หางสิงโตก็สะบัดไปสะบัดมานี่โอ้โหน่ารักมากเลยนะคะ โอเคถัดมา เป็นไพ่ Hermit นะคะ Hermit ก็เป็นไพ่ฤาษี นะคะ พอเราแกะพลาสติกออกมาแล้วเนี่ยอ๋อเป็นความ สว่างของ ตะเกียงอะค่ะที่ฤาษีท่านถือไว้นะคะ เป็นความออร่า เนาะ ถัดมานะคะ Wheel of Fortune เป็นไพ่เบอร์ที่10ของทุกๆสำรับนะคะ Wheel of Fortune ของชุดนี้จะเป็นอย่างไร อ๋อก็จะเป็นมีความเคลื่อนไหวนะคะของงู แล้วก็ของ cloud ของ เมฆนะคะก้อนเมฆที่อยู่ข้างหลังนะคะ ต่อไป อันนี้จะเป็น หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วย ก็เป็นเหมือนเป็นรูปนกนะคะที่บิน ผึบผับนี่เนาะ ต่อไปเป็นเบอร์2นะคะ เบอร์2 2ถ้วยนะคะ2ถ้วยก็อ๋อน่ารักมากเลยคือ ผ้าคลุมไหล่ที่คลุมหัวนี่นะเขาพัดโบกได้นะคะสวยจริงๆเป็นไพ่ที่ทุกคนพลาดไม่ได้นะคะ อันนี้เป็น3ถ้วยนะคะก็เป็นคนเฉลิมฉลอง เหมือน ชนแก้วกันจริงๆเลยนะคะ3ถ้วย ต่อมาเป็น4ถ้วยนะคะ4ถ้วย4ถ้วยเนี่ยเป็นก้อนเมฆตรงนี้นะคะที่เขาจะขยับนะคะแล้วก็มีน้ำในถ้วยเนี่ยจะขยับไปขยับมาด้วย ก็ตื่นเต้นไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ถัดมาเป็นไพ่5ถ้วยนะคะอ๋อ5ถ้วยอันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำที่มีความเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็ เป็นผ้าคลุมนะคะที่มีความสะบัดนะคะ ต่อมาเป็นไพ่6ถ้วยนะคะ6ถ้วยอันนี้ เราจะเห็นความเคลื่อนไหวของลมนะคะ ที่พัดไปมานะคะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างของ หน้าไพ่นะคะที่นำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะชมความสวยงามของไพ่ชุดนี้นะคะส่วนด้านหลัง ก็สวยงามเช่นกันนะคะเป็น รูปของดาบนะคะแล้วก็มี กิ่งไม้คาดไว้นะคะอย่างนี้นะคะ สวยงาม ความหนาก็ หนาพอสมควรเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทดสอบการกรีดไพ่กรีดได้ดีเลยค่ะ ค่ะ ขึ้นเลเวอร์นะคะ ก็ ถ้าทุกท่าน สนใจนะคะ ก็หาซื้อได้ ตามช็อปทั่วๆไปนะคะ วันนี้ การ รีวิวไพ่นะคะ หรือ Unbox นะคะไพ่ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง